รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาอยู่ที่หมู่สี่ครับบ้านคลองตูนตำบลกระหรออำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาติดตามการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ทางเพจครับปรากฏว่าต้องการนะครับสิ่งที่ดีมาปรับปรุงบำรุงสวนของเขาเพราะสวนของเขาแห่งนี้ครับมีทุเรียนหมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบต้นในที่ หกเจ็ด ไร่เนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าทุเรียนของเขาเนี่ยทั้งๆที่เมื่อตอนทุเรียนอายุห้าปีครึ่งนะท่านเชื่อไหมครับว่าเขาได้ผลผลิตมาสองตันครึ่งซึ่งก็น่าจะพอใจแต่เขาบอกไม่ได้เพราะต้นของเขามีปัญหาทั้งใบเหลืองนะครับและที่สำคัญครับมีท่อน้ำท่ออาหารเกิดการแตกของต้นไม้ขึ้นมาเขาบอกว่าต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อมาปรับปรุงบำรุงสวนเป็นอย่างไรครับวันนี้มาติดตามกันพร้อมๆกันกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของสวนมีชื่อมีนามว่าอะไรครับ
ทุกวันรัฐกาญจนาพันธ์ครับถือแล่นวรัตครับ
พี่รัตน์นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่รัตน์นะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะครับ
ทันทิตามากแก้วนะคะ นัดค่ะ
ครับพี่นัทครับผมขอถามพี่นัทก่อน
ค่ะ
แหมพี่นัทกับพี่รัตน์อาจจะคล้องจองกันหน่อยหนึ่งนะครับพี่นัทครับ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ด้วยที่ว่าพี่รัฐเองนะคะเขาก็ได้สั่งสินค้าทางเพจมานะคะครูมหัศจรรย์ทางเพจมาใช้เป็นเวลาก็เกือบเกือบปีนะคะ แล้วก็เขาได้ติดตามทางเฟซของลุงไก่นะคะ และลุงไก่ก็ได้แนะนำลูกชายให้เข้าสู่ระบบโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะคะ และที่สำคัญคือคุณพี่ก็บอกว่าใช้แล้วได้ผลเป็นที่พอใจนะคะ ต้นที่โทรมอะไรนี้ก็ดีขึ้นนะคะคุณพี่เขาประทับใจก็เลยอยากให้บริษัทเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่รัตน์
ครับผม
พี่รัตน์นะครับพี่รัตน์ครับตอนที่เราอะไปศึกษาทางเพจนั้นด้วยเพราะเรื่องว่าที่เราสวนแห่งนี้เราปลูกทุเรียนยังไงครับสวนเราปลูกยังไงมากี่ปีกี่ต้นกัน
ปลูกระยะห่างกับเก้าคูณเก้าครับจำนวนร้อยยี่สิบต้นครับ
อ๋อนี่ห่างกันเก้าคูณเก้า
กับเก้าคูณเก้าครับ
ร้อยยี่สิบต้น
กับร้อยยี่สิบต้นครับ
แล้วก็ พอทุเรียนของเราเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่าพี่รัตน์เล่าให้ผมฟังว่า มันเป็นยังไงครับตอนที่เราปลูกทุเรียนมาเนี่ยพอเริ่มผลผลิตครั้งแรกนั้นมันเป็นยังไงเล่าผมฟังนิดหนึ่งนะครับ
สภาพต้นเมื่อก่อนนี่ก็มันไม่ถึงกับสมบูรณ์เหมือนกับไอ้ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับเพราะมันจะมีอาการใบเหลืองต่ออาหารแตก เกิดน้ำซึมที่ต้นนะครับประมาณประมาณนี้ครับ
ครับตอนนั้นนะที่มันเกิดต้นน้ำซึมนะก่อนหน้านั้นน่ะเราได้ ผลิตผลมาจำนวนเท่าไหร่ครับตอนที่มันอายุที่มันเริ่มต้นครั้งแรกที่ให้ผลิตผลนะครับ
หายผลผลิตในที่ว่าลงซ่านทำซ่านปีปีแรกครั้งแรกก็ประมาณอายุห้าปีครึ่งครับ
ครับ
ห้าปีครึ่ง
ห้าปีครึ่งนั้นเราได้ผลผลิตมากี่ตันกันครับ
ประมาณนะครับประมาณประมาณตันครึ่งครับประมาณสองตันครึ่งครับ
สองตันครึ่งนะครับ
กับสองตันครึ่งครับ
ตรงนั้นเรารู้สึกว่าภูมิใจหรือยังเราใช้สารอาหารอะไรบำรุงถึงได้มาสองตันครึ่ง
ก็จ่ายตัวไปตรงตลาดตัวไปครับ
เราภูมิใจหรือยังว่าผลผลิตออกมามันมีลักษณะคุณภาพเป็นยังไงหมายว่าลักษณะของผลมันมีความหนักความ เบายังไงครับ
ความสมบูรณ์ของผลนี่ก็มาเทียบกับปีนี้นะครับไอ้ไอ้ช่วงระยะลูกก้องใกล้ๆปีนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าลูกที่จะมีความสมบูรณ์ว่านะ
อืม
ลักษณะลูกที่เห็นนี่ก็การสมบูรณ์ว่า กับเมื่อที่ว่าไม่เคยจ่ายตัวนี้นะลูกจะเบี้ยวบิดหอมากกว่าครับ
อืม โอ้ล่ะครับ
ครับผม
ที่ผมตั้งโจทย์ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าตอนที่ห้าปีครึ่งนะครับได้ผลผลิตมาสองตันครึ่งก็จริงแต่ลักษณะของผลนะนะครับไม่เต็มใจทำให้พี่รัฐต้องไปค้นหาในเพจ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นที่เราค้นหาในเพจเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงเรื่องพวกนี้ถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วเราไปเจอทำไมถึงตั้งใจว่าจะต้องนำคู่หูมหัศจรรย์ มาใช้กับสวนของเราครับ
คืออยากลองครับเพราะว่าในเพจเขาโฆษณาว่าคุณภาพประสิทธิภาพของไอ้ เวิร์นแพลนไอ้กูไอ้ ตัวนี้ครับดีครับถ้าเราไม่มาจ่ายเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันดีจริงหรือไม่ครับ
พี่รัฐครับตอนที่พี่รัฐเริ่มเอามาใช้น่ะด้วยความมั่นใจว่าตัวนี้แหละที่จะมาช่วยในการฟื้นฟูสภาพของใบเหลืองสภาพของท่อน้ำของต้นทุเรียนเราแตกถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
เราเอามาใช้ครั้งแรกนะครับเราเอามาใช้ยังไงครับบอกลักษณะที่เอามาใช้เช่นใช้จำนวนกี่ชุดนะครับใช้แล้วก็จำนวนอัตราส่วนในการใช้เป็นอย่างไรเล่าให้พี่น้องได้ฟังเลยครับ
สร้างมาต่างเพศที่แรกก็ มันเป็นจุดโผล่ของของต่างเพศนะครับก็สามจุด
ครับ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งจุดแล้วก็แต้มเสื้อมา หนึ่งตัวแล้วช่วงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาจ่ายในก็จ่ายไอ้ชนิด ชนิดนี้ครับไอ้เป็นเป็นผงนะครับ
ครับผม
ประมาณ ยี่สิบจอนครับ
ยี่สิบช้อน
แล้วก็ไอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยซีซีครับ
โอ้
ฉีดตัวตั้งตรงผมครับ
โอ้เรียกว่า สองร้อยซีซีนะครับอันนี้ยี่สิบช้อน
ครับ ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับผม
สองร้อยลิตรแล้วเราก็ฉีดตามทรงพุ่ม
ครับตัวตรงผม
กี่วันครั้งครับ
เจ็ดวันครับเจ็ดวันเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันครั้ง หลังจากฉีดไปเจ็ดวันครั้งแล้วความเปลี่ยนแปลงของใบที่เราว่าใบมันเหลืองใบมันอะไรนะ มันเรามารู้สึกอีกทีตอนมันกี่วันครับ
ฉีดไปก็ประมาณหนึ่งชุดครับหนึ่งชุดคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดนี่ครับ
หนึ่งชุด
หนึ่งขวดนี่นะ
หนึ่งชุดกับเห็นผลครับ
เห็นผลคืออะไรครับ
สภาพใบสภาพใบมีการเปลี่ยนแปลงสีของใบนะครับจะมีความเกี้ยวแก้มเพิ่มขึ้นครับจากเมื่อก่อนนี่ที่ ออกสีเหลืองๆ
ครับ
ครับ
อ๋อเขียวเข้มขึ้น
เกี้ยวแก้มขึ้นครับ
แล้วก็ลักษณะใบเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันเหมือนใบก็มันจะดูแล้วมันมันมันจะแตกต่างตรงที่ว่าใบมันจะมีการพุ่งนะ
ครับผม
มันพุ่งไหม
ครับผม
ดูพุ่งกว่าแตกต่างไหม
ครับ ครับ
รู้สึกว่ามันจะดูแล้วมันมีความความเรียกว่าถ้าคนอื่นเขาก็เรียกว่าใบมันสดชื่นขึ้นดูแล้วมันสดตา
ครับครับครับ
สบายตาถูกไหมครับ
แต่ป่าใบเกี้ยวแก้มแหล่มันกับ ตอนที่ว่ายังไม่จ่ายนะครับมันจะออกสีเหลืองๆเราก็กังวลว่ามันจะไปคาดตาดอะไรของของมันสักอย่างครับเนี่ยครับ
อื ม อ๋อ พอเรารู้แล้วว่า
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนมันเหลืองเพราะมันขาดธาตุอาหาร
ครับ
นี่พอมันเขียวแลดูแล้วมันเขียวมันเข้มขึ้นแปลว่ามันน่าจะมีธาตุอาหารครบ
ครับหน้าตะกรบครับ
ถูกไหมครับ เอาละครับภูมิใจละ
ครับผม
ใช้ต่อเนื่อง
ครับต่อเนื่อง
ตรงนี้เริ่มรู้สึกว่าได้มาตอนแรกอะชุดโปรได้มาสามชุดแถมชุดหนึ่ง
ครับผม
ได้เสื้อมาอีกหนึ่งตัว
ครับผม
ก็รู้สึกว่าดีใจละ
ครับ
ใช้หมดไปกี่ชุดครับมันถึงได้มีสภาพอย่างนี้
กระจายไปณปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ก็ที่สร้างกับกล้องเพชรที่ว่าจะไม่ใช่เพชรนะกล้องลุงไก่นี่กล้องลุงไก่นี่ก็สามลังนะครับ
ครับ สามลัง
สามลัง
สามลังในขนาดเนี้ยเราเห็นว่าใบดีตอนนั้นใบดีแล้วใช่ไหมครับใช้มาจนถึงสามลัง
ครับใบดีแล้วครับใบดี
ใบดีกิ่งก้านไอ้ต้นที่มันบอกว่าแตกแตกนะแล้วมันดีขึ้นอย่างไหมครับ
ดีครับตอนนี้ก็ มีบาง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 ต้นนะครับแต่ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนนึกว่าเจ้าจะเดินมาในจะเห็น หลายต้นนะครับที่ว่ามีน้ำซึมออกมาต่างต้นครับ
อืม
ปัจจุบันนี้น้อย
แล้วเมื่อก่อนเห็นเล่าว่าตอนนั้นนะมันไม่ใช่แค่ใบเหลือง มันมีลักษณะใบไหม้ด้วยหรือเปล่าครับ
กับใบไม้ด้วยครับใบไม้
เล่าให้ผมฟังนิดมันใบไหม้มันเป็นยังไง
กับใบใบไม้เพราะว่าตอนนั้น ตอนลงซ่านไปโกไปไม่ไม่ก็เริ่มกักโรคพอกักโรค เกิดสภาพการขาดน้ำของของของต้นทุเรียนครับเลยทำให้เกิดโรคใบไม้แต่มาปีนี้พอลงซ่านไปแล้วก็กักโรคเหมือนกันครับ
อ๋อ
ทำปกติเหมือนกับ ปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้โรคใบไม้จะไม่เกิดครับ
ครับ โอ้นี่ก็ถือว่าไปดูแลเรื่องใบไหม้ได้ด้วย
ครับผม
ไม่เกิดเพราะหลังจากเราทำสารแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อเมื่อก่อนเราทำสารมันจะเกิดใบไหม้แต่ปีนี้ทำสารเหมือนกัน
ใบไม้ครับใบไม้ ครับทำเหมือนกันครับ
แต่ใบไม่ไหม้
ไม่ไม้ไม่ไม้
ใบกับเขียว
กับแก้วปกติครับ
ปกติก็หมายความว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังจะพัฒนาคุณภาพของผลผลิตเราก็มาแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับครับครับ
พอมาครึ่งหนึ่งตอนนี้ กิ่งก้านนะครับตลอดจนลำต้นได้รับการแก้ไขแล้ว สิ่งที่รับการแก้ไขอีกอันนึงครับดอก ผลมันจะเป็นยังไงเล่าผมฟังนิดนะครับ
ครับ สำหรับพ้นของปีนี้นะครับที่ว่าในยาระกล้องพ้นไกลๆนี่ครับผมถือว่า ถือว่าแต่งไปแล้วแต่ว่าไอเอาไอ้ลูกกระเทียบิดบิดเบี้ยวออกกันแล้วครับนะครับการเจริญเติบโตของพ้นดีมากครับ
อ๋อ
ครับ
การเจริญเติบโตของผลดี
ครับดีครับ
ปีนี้มันมีสภาพอากาศเป็นยังไงครับถึงว่าที่พี่รัฐห่วงใยมันมีมีสภาพอากาศอะไรไหมเกี่ยวข้องไหม
สภาพอากาศปีนี้มัน อากาศร้อนร้อนแล้วก็ร้อนแล้วก็ไปปะตาเย็นครับคือมันมันจะไม่ให้ระยะเวลาของการออกดอกของของทุเรียนครับเพราะว่าทุเรียนนี่ก็ถ้าว่าอากาศถ้าว่าอากาศร้อนเกินนี่มันมันจะเครียดมันจะไม่ออกดอกแต่ถ้าว่ามีอากาศ
อ๋อ
เย็นเข้ามาให้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งไว้นะครับมันจะมีให้ผลผลิตมากกว่านะครับ
อืมก็แต่ว่าในปีนี้ก็ยังถือว่ามีความสบายใจอยู่อย่างว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยอุ้มชู
ครับผมครับ
ไม่ถึงกับขั้นที่เรียกว่าทำให้ดอกไม่มีเลย
ครับครับ
ดอกมันก็เราเป็นยังไงครับตอนเป็นดอกอะ ตอนทุเรียนเป็นดอกอะ
ตอนตอนเป็นดอกนี่ก็
เจอสภาพอากาศด้วยเหมือนกัน
เจออากาศครับ
แล้วมันเป็นยังไงครับ
ปีนี้ดอกนี่ก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งดอกนะตอนที่ว่าเป็นหัวกำไรนี่ก็ไม่ทิ้งปีนี้
อ๋อ
กับ
ก็ช่วยพยุงเรื่องการไม่ทิ้งดอก
กับกับปีแล้วปีที่ผ่านมาทิ้งครับ
อ๋อ
มีการทิ้งดอกหลวงดอกหลวงครับ
ก็หมายความว่ามั่นใจว่าคู่หูน่าจะไปช่วยเรื่องการไม่ทิ้งดอกด้วย
ครับได้กันครับ
อ๋อครับก็ถือว่าได้กันเลยทีนะฮะ
ครับนี่ก็ยังมีอีกอย่างเนี่ยว่าอีแต่ว่าปีทูตแล้วว่าถ้าว่าเกิดเหมือนกันหยดไล่ขึ้นมาเนี่ยครับว่าจะมีไอ้ตาไม้พ่น ของทุเรียนนี่จะลุดหลวงหรือไม่ครับ
อ๋อตอนนี้ถ้าถ้ายอดไหลก็คือตอนช่วงที่มันเกิดการที่
ตรงนี้ครับอ่า ครับและและและหลักฐานพ่นตามประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าก็ยังไม่กระทบต่อ
ครับยังไม่กระทบที่ครับ
ต่อผล ซึ่งชาวสวนทุนไหนส่วนใหญ่ก็จะกลัวนะครับเรื่องพอยอดไหลก็คือเรียกว่ามันมียอดขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับในระหว่างที่นี่ก็ทำให้ผลผลิตอาจจะร่วงได้แต่ตอนนี้ไม่เห็น
ครับครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ตอนเนี้ย ผมเห็นเนี่ยมีผลผลิตออกมาแล้วขณะนี้ผลผลิต ลูกเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ตอนนี้ตาใกล้ใกล้ใกล้ห้านะครับตอนนี้อายุก็ประมาณประมาณสามสิบวันครับ
สามสิบวันแล้วนะครับ
ครับผมครับ
เท่าไข่ไก่ไข่ห่านละนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ เรากังวลเรื่องอะไรที่สุดครับตอนช่วงนี้
ตอนนี้กังวลเรื่องยอดครับยอดกลัวกลัวยอดมันจะไล่มาครับ
ยอดไหลก็จะกลัวลูกจะร่วงเพราะมันจะถีบลูกนะ
ครับผม ครับผม ครับครับครับ
เอาละครับท่านที่เคารพครับพอมาถึงตรงนี้ ขนาดเนี้ยเราโดยประมาณการเนี่ย มันติดลูกกันเนี่ยประมาณสักกี่ต้นกันครับที่เราใช้คู่หูอย่างเต็มที่เนี่ย
ปีนี้ปีนี้จุดแรกนี่ก็ประมาณสามสิบตันครับ
สามสิบต้นนะฮะ
ครับครับ
ชุดแรกสามสิบต้นประมาณสักกี่ผลกันครับ
ครับ สามสิบตันนี่ก็ประมาณประมาณสี่ร้อยครับประมาณสี่ร้อยครับสี่ร้อยพ้นครับ
สี่ โอ้สี่ร้อยกว่าผล
ครับ
ถ้าออกไปสี่ร้อยกว่าผลเนี่ยโอ้โหก็ไม่ไม่น้อยนะชุดแรกนะมันจะออกอีกกี่ชุดครับ
ก็ยังมีมาอีกชุดหนึ่งครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นในจวงกล้อง ดอกมะเขือพวงครับ
เป็นมะเขือพวงแล้ว
กับมะเขือพวงครับ
มะเขือพวงแล้วนี่คาดว่าถ้ามะเขือพวงอีกสักกี่ร้อยลูกครับ
ก็ประมาณอีกจักประมาณห้าร้อยลูกครับ
ห้าร้อยลูก
น่าจะห้าลูกยังได้นะ
นี่ถ้าเรารวมๆกันแล้ว ฤดูกาลนี้ก็ประมาณพันกว่าลูก
ครับผม
พันกว่าลูกได้ไหม
ครับครับ
น่าจะได้นะครับพันกว่าลูกก็คิดว่าน่าจะดีกว่าปีก่อนเป็นยังไงบ้างถ้าพันกว่าลูกแล้วมันได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยเราคิดว่ามันจะได้สักกี่ตัน
ปีนี้ผมว่าน่าน่าจะสามตันขึ้นครับ
สามตันขึ้น
ครับสามตันขึ้นครับ
เอาเป็นว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยก็เห็นแน่ๆว่าจากสองตันครึ่งปีนี้ขึ้นมาประมาณสามตันครึ่งถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
เอาละครับ ปีตอนที่ใช้อินทรีย์ทั่วไป ธาตุอาหารที่มาบำรุงทั่วไปในท้องตลาดก็ใช้กันนะครับ ผันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ต้นทุนมันแตกต่างกันไหมครับ
ต้นทุนตอนนี้
จากปีที่เราได้สองตันครึ่งอะนะครับถูกไหมครับ
ครับครับผม
ปีนี้เราได้ประมาณสามตันครึ่งเนี่ย ต้นทุนอะ ต้นมันสูงขึ้นบำรุงมากขึ้นถูกไหมครับ
จ้ะ
ต้นทุนจากเมื่อก่อนกับตอนนี้ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แต่ว่าลดลงมาก็ผมให้สักประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนครับเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่ว่าที่ไปถึงไอ้ ปุ๋ยและธาตุอาหารเสริมอีกบางตัวได้นะครับนะเพราะว่ายังยังเสริมอาหารบางตัวอยู่เหมือนกันครับ
ก็ยังเรียกว่าเราเราด้วยความวางใจมั่นใจของเรา
ครับ ครับครับผมครับครับ
เราต้องใช้สารอาหารบางตัวอยู่
แต่ว่าจะจ่ายตัวนี้เป็นตัวยืนครับค่าจ่ายจากกูเป็นตัวยืนครับ
ตัวหลัก
ครับผม
ครับ
นั่นก็ถือว่าคู่หูมหัศจรรย์เป็นตัวยืน
เป็นตัวยืนครับ
ครับแล้วก็ ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับผม
ลดลงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วไอ้เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรอ่ะได้ใช้บ้างไหม
ยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้จ่ายครับ
ได้เข้าไปดูเพจบ้างไหมครับว่าคุณภาพของเขา
เห็นเห็นเห็นตังในเพจนะครับแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายครับ
ยังไม่ได้ใช้แต่ถ้ามีโอกาส
ครับผม จะจ่ายครับจะจ่ายครับจะจ่ายครับ
จะใช้นะครับ ดังนั้นท่านเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนถือว่ายิ้มออกนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดบนการทำการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกทุเรียนได้ถูกไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นพี่รัฐครับช่วยบอกเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรด้วยนะครับว่าการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจโดยการค้นหาด้วยตัวเองแล้วก็เจอเองแล้วก็ทดลองใช้เองเป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
อยากให้เจ้าสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้อื่นๆกันแล้วแต่นะครับลองเปิดใจมาจ่ายไอเวิร์นเป็นกูไรโรรานนะครับ และจะ ได้รับผลตามที่ผมได้จ่ายมานะครับครับผมการันตีว่าได้ผลดีจริงครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับผมคงไม่ต้องพูดซ้ำคนที่จะพูดสร้างความมั่นใจกับการแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ต่างหากครับที่เขาจะต้องย้ำซ้ำเตือนให้กับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าได้ฟังครับเรียนเชิญครับพี่
ค่ะ
ฮัทครับ
นะคะนัทเชื่อเหลือเกินว่าเกษตรกรนะคะส่วนใหญ่จะรู้จักคู่หูมหัศจรรย์อยู่แล้วนะคะแต่หลายท่านที่ไม่กล้าทดลองใช้นะคะเพราะไม่เชื่อว่าคู่นี้จะดีจริงหรือนะคะดิฉันอยากให้เชิญชวนให้ชาวสวนนะคะได้ให้คู่หูเป็นผู้ที่ดูแลสวนนะคะต้นไม้จะตอบโจทย์ให้กับตัวท่านเองว่าดีอย่างไรนะคะและผู้ที่ใช้อยู่แล้วนะคะขอให้ทุกท่านใช้ต่อไปนะคะใช้ดีแล้วบอกต่อเพื่อนบ้าน พวกพี่น้องนะคะเพื่อที่จะท่านจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สำคัญมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเข้าบัญชีของท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ช้าเป็นการครับนานเป็นคุณครับแต่ท่านเรียบช้าเกินไปสิ่งที่ท่านจะได้ผลกำไรนั้นจะน้อยลงสิ่งที่สำคัญครับ พี่รัฐศึกษาค้นหาแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เหมาะสมกับสวนของเขาแก้ไขปัญหาต่างๆทางการเกษตรได้เพื่อจะให้ผลผลิตของเขานั้นมีคุณภาพมากขึ้นนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบตัวอย่างของนักการเกษตรที่นครศรีธรรมราชวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตนำเสนอและโอกาสหน้าจะไปเจอทุกสวนที่ประสบพบกับปัญหาหาทางออกไม่ได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพลนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้